สวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนครับวันนี้พาทุกท่านมาชม ที่ดินอีกหนึ่งแปลงนะครับที่ต้องการที่จะนำเสนอขาย พื้นที่ตรงนี้อยู่ตำบลดงบังอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี เนื้อที่2ไร่34ตารางวาครับแปลงนี้ โฉนด2ใบนะครับรวมกัน2ไร่34ตารางวาครับ แปลงนี้เราขาย 780,000 บาทครับ เป็นที่สำหรับทำสวนนะครับทำบ้านพักอาศัยนะครับทำบ้านสวนได้เลยครับแปลงนี้ ไฟฟ้าน้ำประปาเรามีให้แล้วนะครับ ในพื้นที่ในแปลงนะครับมีต้นไม้ นะฮะต้นยางนานะครับที่เรามองเห็นอยู่ด้านหน้าธาราตรงนี้ ประมาณ20ต้นครับ ต้นยางนาประมาณ20ต้นครับในเนื้อที่2ไร่34ตารางวาตรงนี้ ทางเข้ามานะครับเป็นทางลูกรังนะครับจากท้ายหมู่บ้านเข้ามาประมาณ300เมตร นะครับตรงนี้ ระบบไฟฟ้าบ้านนะครับมีให้แล้ว นะการเดินทางเข้ามาสะดวกครับ เป็นบ้านสวนได้เลยครับแปลงนี้ นะครับแนวเขตนะครับเราทำการ ล้อมแนวนะครับด้วยลวดหนามนะครับ3ชั้นนะครับตลอดแนวแปลงเลยนะครับตรงนี้ ที่ของเรานั้นหันหน้าไปทางทิศใต้นะครับ เดี๋ยวทาราให้ดูรูปแปลงนะครับเดี๋ยวจะพาทุกท่านเดินไปชม สภาพด้านในนะครับ ต้นไม้ขนาดใหญ่20ต้นครับ บรรยากาศร่มรื่นดีนะครับตรงนี้ นะครับรูปแปลงเป็นลักษณะ สี่เหลี่ยมนะครับสวยงามเลยนะครับ ติดถนนสาธารณประโยชน์2ด้านนะครับทาราจะ เริ่มต้นรีวิวจากจุดนี้นะฮะเดี๋ยวพาทุกท่านเดินชมให้รอบๆนะครับ ในพื้นที่2ไร่34ตารางวาตรงนี้ ราคา 780,000 บาทครับ โฉนดคุดแดงทั้ง2ใบเลยนะฮะ แปลงนี้เราขายรวมกันไปเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวแปลงข้างเคียงนะครับก็เริ่มมาพัฒนาแล้วนะครับตรงนี้ เริ่มปลูก มะพร้าว ทุเรียนนะครับ นะครับเขาลง หม้อแปลงไฟฟ้านะครับมิเตอร์นะฮะมิเตอร์ไฟฟ้านะครับแปลงข้างเคียงก็ลงไว้แล้ว นะครับแนวเขตของเราจากจุดนี้นะครับ ตัดตรงขึ้นไปเลย นะท่านสามารถที่จะมาพัฒนาเป็น บ้านสวนบ้านพักอาศัยเชิงธรรมชาติได้เลยครับแปลงนี้ ประปานะครับมีให้แล้ว นะครับ ประปาไหล แรงทีเดียวเชียวนะครับน้ำใสเย็นดีนะฮะ ปลูกตะไคร้ไว้ เยอะเลยนะครับ ตะไคร้แล้วก็กล้วยนะครับท้ายแปลงนั้นจะมีบ่อนะฮะ บ่อขนาดเกือบ1งานนะครับอยู่ท้ายแปลง นะแปลงนี้ นะครับแปลงข้างเคียงนั้นคุณพี่เขาก็มาพัฒนาแล้วนะครับ วางระบบ ท่อ PE นะฮะปลูก มะพร้าว มะม่วงนะ ครับมาจับจองตอนนี้นะครับพัฒนาไปพร้อมกับแปลงข้างเคียงได้เลยครับมีเพื่อนแน่นอน นะฮะตรงนี้ ซื้อบ้านน็อกดาวน์นะครับมา ตั้งนะครับหรือว่าจะเป็นบ้านสไตล์ ตู้คอนเทนเนอร์นะครับ ก็ได้ครับตรงนี้ พัฒนาเป็นบ้านต้นไม้ก็ได้นะครับมีต้นไม้หลายต้น นะครับตอไม้ตรงนี้เราก็สามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ เป็นไม้ประดับเป็นเฟอร์นิเจอร์ก็ได้ครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับห่างจากถนนสุวรรณสอนนะครับ หมายเลข33นะครับถนนสุวรรณสอนระยะทางประมาณ 6.5 กิโลเมตรครับ ห่างจากโรบินสันปราจีนบุรีครับระยะทางประมาณ30 กิโลเมตร แปลงของเราตรงนี้นั้นติดทางสาธารณประโยชน์2ด้านนะครับ ด้านหน้าฝั่งนี้ และก็ด้านข้างนะครับฝั่งนี้ ตะไคร้ ปลูกไว้เต็มแปลงเลยนะฮะ ต้องถามทางเจ้าของที่ก่อนนะครับตะไคร้นี้ ใช่ ท่านด้านเจ้าของที่มาปลูกเองหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวธาราสอบถามให้นะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับถ้าท่านเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครนะครับธาราเปรียบเทียบจาก ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับระยะทางประมาณ130กิโลเมตรครับ ห่างจากสนามบินสุวรรณภูมินะครับถ้าท่านเดินทางมาจากโซนสนามบินสุวรรณภูมินะครับเปรียบเทียบจากสนามบินสุวรรณภูมิระยะทางประมาณ126กิโลเมตรครับ และก็หากท่านต้องการไปเที่ยวทะเลบางแสนนะครับ ธาราเปรียบเทียบจาก หาดบางแสนเลยนะครับระยะทางประมาณ140กิโลเมตร มีเพื่อนบ้านนะครับเข้ามาตรงซอยผู้ใหญ่บ้านเลยนะฮะตรงนี้ เข้ามาตรงซอยผู้ใหญ่บ้านหมู่4นะครับตำบลดงบัง อำเภอประจันตคามครับเข้ามา มีร้านค้าอยู่ห่างจากตรงนี้ไปประมาณ400เมตรครับ ร้านค้าชุมชนร้านค้าหมู่บ้านนะครับ นี่ครับด้านนี้นั้นก็พัฒนาเป็นสวนกล้วย นะครับแล้วก็มีต้นไม้ใหญ่นะฮะตรงนี้ ท้ายแปลง 4-5 ต้นนะครับ ส่วนแปลงข้างเคียงนั้นนะครับปลูกปาล์มนะครับเห็นต้นปาล์มอยู่เนี่ย แล้วก็ตามแนวทางสาธารณะนะครับปลูกยูคาลิปตัสนะฮะ อันนี้ที่ธนาเดินอยู่ตรงนี้ก็คือทางสาธารณประโยชน์นะครับ นี่ครับแนวบ่อนะครับประมาณ1งานครับบ่อ นี่นะครับแนวเขตมาถึงนี่เลยนะครับแล้วก็ตัดขึ้นไป นะตามแนวเสาแนวลวดหนามนะครับ ครับสำหรับท่านใดสนใจนะครับที่ดิน เหมาะพัฒนาเป็นบ้านสวนเป็นสวนนะครับ ปลูกผลไม้ปลูกต้นไม้เศรษฐกิจไว้นะครับ ทำบ้านพักอาศัยได้เลยครับมี ไฟฟ้ามีน้ำประปาให้แล้วนะครับ ไว้ มาพัฒนาช่วงวันหยุดพักผ่อนประจำสัปดาห์นะครับสำหรับ ท่านที่กำลังทำงานอยู่นะครับและก็สำหรับท่านที่กำลังจะเกษียณนะครับแปลงนี้2ไร่34ตารางวานะครับกำลังพอดีนะครับในการพัฒนา เพื่อที่จะเตรียมสร้างบ้านสวนไว้สำหรับ วัยเกษียณครับ2ไร่34ตารางวา 780,000 บาทครับราคานี้รวมโอนเลยนะครับโฉนดคุดแดงนส.4 จเลย นะ ดูครับคุณพี่ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามครับมาพัฒนาสวนนะครับในวันหยุด สนใจติดต่อธาราเข้ามานะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 0860188856 ครับ 08601285 6 086018 3 ตัวนะครับต่อด้วย 56 0860188856 ครับ ธาราสังหาปราจีนครับยินดีที่พาทุกท่านเข้าชม พื้นที่ตรงนี้แปลงนี้ครับ เดินทางเข้าออกสะดวก นะฮะ ครับวันนี้นะครับธาราพาทุกท่านเข้าชม ที่ดินแปลง2ไร่34ตารางวา ตำบลดงบัง อำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีไว้เพียงเท่านี้นะครับ ธาราสังหาปราจีนครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม รับชมช่องธาราสังหาปราจีนได้มาครับกราบขอบพระคุณอย่างสูง ธาราสังหาปราจีนขออวยพรให้ทุกท่านนะครับมีแต่ความสุขความเจริญครับ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งอย่าง ร่ำรวยเงินทองเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านครับ ไม่จนไม่เจ็บไม่เจ็บไม่จนนะครับ โชคดีมีชัยกันทุกท่านวันนี้ ธาราสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณครับ